ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ผมแน็กนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเขียนสคริปต์ให้มอนเกิดได้หลายๆตัว โดยใช้คำสั่ง while to do นะครับ ซึ่งผมเคยสอนเขียนสคริปต์ให้มอนเดินตาม path ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยมาสอนเขียนสคริปต์ให้มอนสามารถ spawn ออกมาได้หลายๆตัวนะครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกครับ ก็ให้เราไปที่ตัวมอน Npc ของเรา แล้วในตัวมอนของเราก็มีอยู่สองสคริปต์นะครับ ก็คือสคริปต์ run animation แล้วก็สคริปต์เดินตาม path นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ให้ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ ผมเคยสอนเขียนไปแล้วนะครับ แล้วถ้าใครมีสองสคริปต์นี้แล้วนะครับ ก็ให้เราย้ายตัวมอนเข้าไปใน server storage นะครับ จากนั้นก็ให้เพิ่ม part เข้ามาใน workspace ครับ ซึ่ง part นี้จะเป็นจุด spawn ของ monster นะครับเพื่อผมขอทำ part ให้สวยงามก่อนนะครับ ทุกคนทำไงก็ได้นะครับ ไม่ต้องแต่งก็ได้ แต่ผมขอตกแต่งหน่อยนะครับ ใครทำ part เป็นนะผมนะครับ ก็อย่าลืมทำให้ can write เท่ากับ false แล้วก็ anchor เท่ากับ true นะครับ พอได้ part ที่เป็นจุด spawn ของมอนแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ server script service แล้วเพิ่มสคริปต์เข้ามานะครับ แล้วตั้งชื่อสคริปต์ว่า clone mon นะครับ แล้วก็ให้ลบสคริปต์มันก็ออกไปนะครับ แล้วก็เขียนว่า local noob เท่ากับ game dot server storage เว้น void child noob นะครับ ก็คือเราสร้างตัวแปรเข้าถึงตัว noob ใน server storage นะครับ พอสร้างตัวแปรเข้าถึงตัว noob ใน server storage แล้วนะครับ ก็ให้เรามา local spawn part เท่ากับ เออผมลืมไปนะผมยังไม่ตั้งชื่อให้ part ที่เป็นจุด spawn ของมอนเลยนะครับ ก็ให้มันตั้งชื่อนะครับผมตั้งชื่อว่า spawn part ทุกคนตั้งไงก็ได้ครับ เอาที่ทุกคนเข้าใจเลยนะครับ พอตั้งชื่อเสร็จครับ ก็ให้กลับมาที่สคริปต์เดิมครับ แล้วเขียนต่อว่าเท่ากับ workspace เว้น void child spawn part นะครับ พอเข้าถึงตัว noob แล้วก็ตัวของ spawn part แล้วนะครับ ก็ให้มาเขียนต่อว่า local function แล้วตั้งชื่อว่า clone mon นะครับ แล้วกด enter ครับ ในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็ให้มัน local สร้างตัวแปรที่เอาไว้โคลนตัว noob ใน server storage ต่อนะครับ ก็คือเขียนว่า local clone เท่ากับ noob คำสั่ง clone นะครับ แล้วก็มาเขียนต่อว่า clone dot parent เท่ากับ workspace นะครับ ก็คือให้เอาตัว noob ที่โคลนมาเอาไปไว้ใน workspace นะครับ พอย้ายเข้าไปใน workspace แล้วนะครับ ก็ให้มาเขียนต่อว่า clone dot primary part dot cframe เท่ากับ spawn part dot cframe นะครับ แค่นี้คำสั่งโคลนตัว noob ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ให้มันเรียกใช้ฟังก์ชันต่อนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เรียกมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับ มาลองกด เอฟ แปด เล่นดูนะครับว่าได้ไหม อ่าแค่นี้มันก็โคลนตัว noob ได้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่ได้ spawn ออกมาได้หลายๆตัวนะครับ ก็คือผมยังไม่ได้ใช้คำสั่งของ while to do นะครับ ก็มาทำให้มอนเกิดได้หลายๆตัวต่อเลยนะครับ ก็คือให้เขียนว่า while to do แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็ให้ copy ฟังก์ชันที่เราเขียนมานะครับ เอามาวางไว้ใน while to do นะครับ ก็คือ while to do นะครับ มันคือคำสั่งที่มันเอาไว้วนซ้ำเรื่อยๆ ไม่มีวันจบนะครับ ซึ่งถ้ามีคำสั่งอะไรอยู่ใน while to do นะครับ มันก็จะเล่นวนเรื่อยๆ ไปแบบไม่มีจุดจบเลยนะครับ แบบนี้นะครับก็คือการทำงานของ while to do คร่าวๆนะครับ มาครับ ก็มาเขียนต่อกันเลยนะครับ ก็คือเขียนต่อว่า tag dot when นะครับ ก็คือ tag dot when ครับ ผมจะเอาไว้กำหนดระยะเวลาที่มอนจะ spawn ออกมานะครับ แต่ละตัว ซึ่งผมมาตั้งไว้ที่สามนะครับ แค่นี้การทำให้มอนเกิดแบบหลายๆตัวก็ได้แล้วนะครับ ก็มากดเล่นดูนะครับว่าได้ไหม อ่า แค่นี้มอนก็เกิดได้หลายๆตัวเลยครับ และนี่นะครับก็คือการทำงานของ while to do นะครับ ก็คือมันจะวนซ้ำคำสั่งที่อยู่ในตัวของมันแบบไม่รู้จะจบเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ